ส่วนสาว Chompoo Araya ช่วงนี้ไม่มีอะไรต้องเคลียร์ให้ปวดหัวนะคะ เจ้าตัวก็เลย happy แบบสุดๆ ทั้งเรื่องรักและเรื่องงานค่ะ ล่าสุดก็กำลังจะมีละครเรื่องใหม่ของผู้จัดป้ายแดงหน่อยบุษกร ที่มีคิวเปิดกล้องเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วค่ะ
ชมยังไม่ได้ฟังรายละเอียดอะไรคือพี่หน่อยโทรมาแล้วชมก็ โอเค ไม่ได้ฟังอะไรเลย จริง ๆ คือทางพี่เคนพี่หน่อยก็ก็เรียกอะไรอ่ะ ก็มาเป็นผู้จัดเรื่องแรกใช่ป่ะคะเราก็ ก็เต็มที่อ่ะก็อยากให้ อะไรที่ช่วยได้ก็อยากให้อยากให้อยากให้ได้ แล้วก็ก็คิดว่า เราก็คือคนกันเองยังไงก็ต้องดูแลต่างคนก็ต้องต่างดูแลกันด้วยอะไรเงี้ยแล้วคืออย่างพี่เคนเองเนี้ยชมมาช่องสามมาตเราก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เขาก็เป็นพระเอกเบอร์หนึ่งใช่ไหมเขาก็ ก็อุตส่าห์มาเล่นกับเราตั้งเรื่องสองเรื่องก็ถือว่าเขาก็เคยให้โอกาสเรา ถ้ามีอะไรให้ช่วยชมก็เต็มที่
สำหรับเรื่องที่ต้องประกบกับอีกสองนางเอกดังอย่างออมพิยดาและเชอรี่เข็มอัปสรนั้นสาวชมก็ไม่หวั่นค่ะ เพราะมั่นใจว่าสวยคนละแบบและผู้จัดหน่อยบุษกรคงเฉลี่ยบทได้เท่าเทียมกันแน่นอนค่ะ
แฟนๆของสาวชมก็รอชมกันได้นะคะ